สาวลาวออกอาการหนักมากเมื่อรู้ว่าใต้ท้องถนนประเทศไทยมีใต้ดิน เมืองใต้ดิน โอ้โห สาวลาวออกอาการหนักพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวสมายเนาะบ่าวสมายสิพามาเบิ่งคลิปเนาะคลิปเห็นบ่าวสมายไปเห็นคลิปสาวลาวเนาะที่ว่าไปเพิ่นไปกับเขาไอ้โบ้หรือว่าเขาบ่าวน้อยนี่แหละเนาะบ่าวสมายไปเห็นเนาะบ่าวสมายก็เออว่าเพิ่นมาครั้งแรกเนาะเพิ่นตื่นเต้นขนาดนี้เลยเนาะโอ้บ่าวสมายก็จะดีใจนำเนาะที่เพิ่นที่ได้เพิ่นมาที่เพิ่นได้มาเที่ยวประเทศไทยเนาะก็ดีใจแทนเพิ่นเนาะว่ามื้อนี้บ่าวสมายสิพาไปเบิ่งคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ
เห็นแต่อ้ายถ่ายเนาะแต่ก็เห็นเห็นอยู่แต่บ่เชื่อนะว่าสิเป็นสัตว์ใต้ดิน
แสดงว่าวันนี้ตั้งใจมาพิสูจน์
อุ้ยตั้งใจแฮงยอมเสียค่ารถเป็นหมื่นบ่ถึงหมื่นแต่ค่ากินค่าอยู่นี่ก็กว่าเนาะเพื่อมาเห็นสิ่งนี้แม่น
สิ่งนี้
รถงามอู้สะออนเด้บ่เบิ่งหางามแท้ตายตายตายโอ้ยบ่เชื่อดอกอ้าย
ฮะ
เขาคือเศษดินซื่อๆได้เด้ทางผ่านไปทางทางมันซื่อๆเด้ๆๆมันมีคันอยู่หั่น
เอ้าไปยังเราจะบ่เสือเพราะว่าบ้านเราบ่มีเราจังได๋
แม่นเพราะว่าบ้านเนาะคนเฮานี่เสียจังไดจะสิไปจกขี้ดินทางลุ่มผู้ใดบ่เชื่อหรอกบางทีเนี่ยถ้าว่ามีสัตว์ใต้ดินแท้ๆจังไดก็ต้องรู้ลงไปแน่นอน
โอ้
โอ้ยจังไดสิมี
ขยายไหมคำว่ารู้คำว่าดูนี่เป็นยังไง
อ่ะก็คือโยนลงลุ่มกันสิ
ถล่มหรือวะ
ฮะ
ถล่มหรือวะ
แม่แม่คล้ายๆถล่มเห็นแหละนอนรับแต่พ่อพี่น้องเลยนอนรับแต่
เราเบิ่งคนน่ะ
โอ้เสีย
มีแต่ฝรั่งต่างชาติเนี่ย
ต่างชาติเขาเจ้ามาจะมาเห็นคือไก่ต้นเบียร์แหละตามเบิ่งนะเนี่ยรู้เขาเจ้ามันได้หยาดีแต่จอดรถแต่คนยางก่อนเบิ่งอ่ะอู้คือใจดีแต่คนไทยน่ะพ่อพี่น้อง
อ้าวมันจะเป็นจุดนี้มันเจอแล้วไฟแดงเนาะ
โอ้
จะมีไฟไฟเขียวให้คนข้ามถนนเนี่ย
โอ้
แล้วก็รถจะหยุดเนี่ยมันจะมีมันจะมีแบบสี่แยกนี่จะมีรถไฟสำหรับรถแล่นแหละคนจะหยุดบ่ยางเนี่ย
อุ้ยอย่าไปเห็นอันนี้มีแถบบ่อนกันคิดว่าบ่มีเนาะจะได้กับบ่มีแต่เฮาเกิดมานี่ยังบ่เคยเห็นเลยเนาะเมืองใดบ่มีบ่มีป่าเฮาที่ว่าผักยังบ่มีเนาะจ้ะ
พี่น้องครับสบายน้องเดีย
สบายดี
สบายน้องลาวันนี้บาวโบจะพาน้องเดียเนี่ยไปพิสูจน์นะฮะน้องเดียเชื่อว่าใต้ท้องถนนไทยมีชั้นใต้ดิน
โอ้ยบ่เชื่อบ่เชื่อ
บ่เชื่อถ้าน้องบ่เชื่อเดี๋ยวอ้ายจะพาไปพิสูจน์พี่น้องเอ๋ยเนี่ยตอนนี้บาวโบอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศกแน่นอน
บ่เชื่อบ่เชื่อบ่น้องเดียนี่ก็มาประเทศไทยก็ได้เชื่อเนาะพ่อพี่น้องยังบ่เคยได้ยินว่าชั้นใต้ดินนี่มีหยัง
มีมีชั้นใต้ดินเลยมีเมืองใต้ดิน
บ่โอ้ยบ่เชื่อดอกนี่แหละ
บ่เชื่อ
มีอยู่บ่
เซเว่นมี
โอ้
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งก่อนว่าบนท้องถนนจะมีอย่างแน่ไปตรงนี้
มีแท้บ่วะโอ้ยอยากลองแต่น้องคน
ต้องตามมาเบิ่งถ้าอยากลองนะที่จริงแล้วเมืองไทยมีหลายอย่างเลยที่จะน่าสนใจ
แม่บ่
แม่แม่แม่นี่ลองมองเนี่ย
มารับแล้ว
น้องเห็นมั้ยนะ
เป็นหยัง
ทางลงนะ
ทางลงยังอ่ะ
แม่ทางลงจะมีจะมีชั้นใต้ดินนะถนนเห็นปะ
ทั้งที่ทั้งเครื่องนี่คนเหยียบอยู่นี่บ่
แม่นี่แหละคือสิ่งที่
คนไทยเห็นได้ไปโอ้ยบ่อยากเชื่อเนาะมาป่านนี้ก็ยังบ่เชื่อทั้งเครื่องนี่นะคันว่ามีสัตว์ใต้ดินมันก็ต้องรู้ไปแล้วทั้งเครื่องเนี่ยอีหยังสิว่า
รู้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 นี่คืออย่าง
แบบ
ทะลุ
คือมันเท่ลงอะเนี่ย
ถล่ม
แม่แบบมันคือสิแบบอารมณ์ลงไปเลยแต่ว่ามี
มาเบิ่งใกล้
ไปไปทางไหนทางไหนวะนี่ค่ะรถนักไปนะยังบ่รู้โรงเรียนบ่เชื่อเราว่ามีแท้แน่นอนเนาะเพราะว่าบ่เชื่อบ่เชื่อ
ๆต้องเรียกว่าเสื้อจังไหนเบิ่งที่น่ะ
เป็นหยัง
แต่ทางลงน่ะคนถึงมันจะได้เห็นบ่
โอ้ยเห็นอยู่เนาะคนอื่นแม่ดีบ่จักเนาะ
บ่เสื้อในสายตาต้องไปพิสูจน์เป็นบ่
บ่อยากพิสูจน์ก่อน
อยากพิสูจน์ก่อน
แม่เพราะว่าขนาดทางธรรมดาได้ดิถ้าว่ามันมีผืนดินรถไต่ไปไต่มานี่ก็ต้องรู้ลงเลยแหละ
อ๋อมาพี่มาพี่
ปะ
มาพี่ต้องเรียกเบิ่งนะฝรั่งมันยังตะลึงนะ
อู้ฝรั่งก็ยังมาเบิ่งเนาะ
อ๋อมุมนี้เป็นมุมที่บอกเลยว่ามหัศจรรย์เลยเนาะ
จักสิแม่นอีหลีบ่จักพ่อพี่น้องโอ้ฝรั่งยังมาเบิ่งป๊าดโอ้ยบ่เชื่อดอกอ่ะ
ฮะ
เขาคือเทดินซื่อๆนะเด้ทางผ่านไปหาทางมันซื่อๆเด้ๆๆมันมีคันอยู่นะ
เอ้าไปยังเราจะบ่เสือเพราะว่าบ้านเราบ่มีเราจังได๋
แม่เพราะว่าบ้านเนาะคนเฮานี่เสียจังได๋จะสิไปจกที่ดินทางลุ่มผู้ใดบ่เชื่อหรอกบางทีเนี่ยถ้าว่ามีสัตว์ใดแท้ๆจังไดก็ต้องรู้ลงไปแน่นอน
โอ้
โอ้ยจังไดสิมี
ขยายไหมคำว่ารู้คำว่าดูนี่เป็นยังไง
อ่ะก็คือโยนลงลุ่มกันสิ
ถล่มหรือว่า
ฮะ
ถล่มหรือว่า
แม่แม่คล้ายๆถล่มบางทีรถแกของนักคนนักยังบ่เป็นหยัง
น้องเบียร์นะถ้าหากว่ามีเมืองใต้ดินอยู่ในโลก
แม่น
ทางเครื่องเนี่ยต้องทะลุลงไป
แม่นต้องต้องเพ่ลงไปเบิด
ไปพิสูจน์กัน
ไป
ย่างเบิ่งกัน
อันนี้เซยอยู่ยังบ่เป็นอีหยังสับปะอยากอยากเห็นแท้ฮะ
นี่อย่าใส่เสียงดังได้น้อง
เห็นบ่
เอ็น
โอ้ตกขอโทษนะพี่น้องตกใจ
ตื่นเต้นเนาะ
โอ้ขอโทษนะพี่น้องเพราะว่าตกใจแห้งเนาะแบบบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีแบบนี้นะพ่อพี่น้องตาย นี่คันอยู่แถวบ้านเดียเขานอนไปตามมันนี่เลยนะเพราะว่า
ตรงนี้น้องเดีย
แม่นพื้นบ้านเดียบ่มีดอกสะอาดแบบ
น้องเดียฟังนี่น้องเดีย
ฮะ
ฟังนี่
ยัง
เขาจะลงไปฟังเลยเนี่ย
ฮะ
เอามาไอ้สายลงไปลองสี่ไปด้วย
นี่เป็นเหรอ
อ้าวนี่
โอ้
เห็นปะ
งามแฮง
เห็นตึกปะ
โอ้ตึกโอ้นี่แหละสิ่งที่น้องเดียอยากมาพิสูจน์อยากมาถ่ายให้เห็นว่าแม่นแท้บ่ว่าอยู่พื้นดินนะจะมีจะมีมีแต่ว่าหางบ่เปิดอย่าง
เมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดินโอ้ยเกิดมา
ไม่ไปเบิ่งคลิปนายปะ
เห็นแต่อายทายเนาะแต่กันเห็นเห็นอยู่แต่ผู้เชื่อนะว่าสิเป็นสัตว์ใต้ดิน
แสดงว่าวันนี้ตั้งใจมาพิสูจน์
อุ้ยตักใจเฮียยอมเสียขนมเป็นหมื่นบ่ถึงหมื่นแต่ราคากินค่าอยู่นี่ก็กว่าเนาะเพื่อมาเห็นสิ่งนี้เป็น
สิ่งนี้
เบิ่งรถเบิ่งหน้าอู้สะออนเด้เบิ่งหางามแต่ตายตายตายบ่เคยเห็นแบบนี้จ้าเทื่อ
มาสร้างว่าให้น้อง
อ้ายถ้าสมมุติเนาะรถหลายบาทนี่ทั้งมุมนะถ้าเป็นปืนจังไดก็ตรงหูเนาะเพื่อว่ารถนี่ก็หนักเติบแล้วโอ้
น้องเดีย
ฮะ
ทั้งลุงนี่ที่เราเห็นเนี่ยเป็นชั้นใต้ดินมีรถไฟฟ้าแลน
มีรถไฟฟ้าอีก
แมน
เป็นไปได้จังไหนเนาะเขาจะเอาอย่างเจาะเอารถโจ๊กบ่มาเจาะ
บอกแล้วมันจะมีอุปกรณ์เนี่ยมีอุปกรณ์ในการเจาะใต้ดิน
คันมีอันนี้นี่สื่อส้มประเทศไทยนี่สุดยอดเลยแหละคันว่ามีแท้ๆแหละแต่ว่ายังว่าเสืออายปานใด
ยังว่าเชื่อ
แม่น
ยังว่าเสือเดี๋ยวไอ้พาไปพิสูจน์ก่อนอื่นเบิ่งนี่นี่เป็นยังนี่
โอ้โทรทัศน์บ่เนี่ย
แมน
โทรทัศน์ใหญ่โอ้ใหญ่ปานนี้ด้วยเนาะอาย
อ้าวประเทศไทยเนาะ
โอ้ประเทศไทยคือขนาดแท้ตายตายผมคิดว่าประเทศไทยสิมีความพัฒนาก้าวไกลมาถึงขนาดนี้ได้พ่อพี่น้องแบบคือโรงเรียนเฮ็ดงานก็คืออยู่เขตบ้านนอกเนาะบ่ทันเคยเห็นจ้าเทื่อโอ้ยได้เห็นแล้วนอนรับแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยนอนรับแล้ว
น้องเบิ่งคนน่ะ
โอ้บางอย่าง
มีแต่ฝรั่งต่างชาติเนี่ย
ต่างชาติเขาเจ้ามาอยากมาเห็นคือกันก็โรงเรียนแหละตามเบิ่งนะเนี่ยรู้เขาเจ้ามาแต่หยาดีแต่จอดรถแต่คนยางก่อนเบิ่งอ่ะโอ้คือใจดีแต่คนไทยแต่พ่อพี่น้อง
อ้าวมันจะเป็นจุดนี้มันเจอไฟแดงน้อง
โอ้
จะมีไฟไฟเขียวให้คนข้ามถนนเนี่ยแล้วก็รถจะหยุดเนี่ยมันจะมีมันจะมีแบบสี่แยกนี่จะมีรถไฟสำหรับรถแล่นแบบคนจะหยุดบ่ยางเนี่ยนี่คืออีกระเบียบ
คนไทยแบบเขาเจ้าจัดระเบียบมากน้องนี่ชื่นชมเลยนะแบบเขาเจ้าแบบเรียบร้อยนะเห็นขวดอันนึงเขาเจ้าก็เก็บถิ่มน้องไปน้องไปทานบ่
ขยะเดี๋ยวไอ้พาลงไปพิสูจน์
เขาบ่ไปนำบ่
ฮะ
เขาบ่ไปนำบ่
ไปไปนั่นไปเอื้อนนี่แหละ
ไปเด้อไปเด้อไปไปเบิ่งทางใต้ดินก่อนก่อนสิมีแถมทางทางบ่บ่เป็นทางใต้ดินบ่ โอ้ยอยากไปพิสูจน์ได้บ่นี่นะ
สิไปลงปืนใต้ดิน
ไปลงปืนใต้ดิน
เมืองใต้ดินบ่แม่นเมืองบาดาลเด้เมืองใต้ดิน
และอยากไปพิสูจน์แห้งเนาะว่ามีแท้บอกไปน้องกันเลยสิพาจะ
ไปจูงแขนออกไป
อุ้ยอยากไปเห็นอดีตมีแท้บ่น้องจันคิดว่า บ่มีเนาะจะได้กับบ่มีแต่เฮาเกิดมานี่ยังบ่เคยเห็นเลยเนาะเมืองใต้ดินบ่มีบ่มีป่าเฮาที่ว่าคักยังบ่มีเนาะน้องจันป่ามองนี่งามอันนี้เนาะ
ตอนนี้น่าจะ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องฟังไทยสิบอกว่า เออเฮามุดอยู่ในถ้ำก็ว่าหลายเนาะเพราะว่าอยู่แต่บ้านนอกของหน้ายังบ่ทันได้มาเปิดหูเปิดตาจ้าผู้คนออกกำลังกายไปนำกัน
ตอนสิไปเบิ่งเมืองใต้ดินไปเบิ่งห่างกันบ่ไปเบิ่งห่างกันบ่
บ่นะอยากไปเห็นทางใต้ดินเดียว
เอาไปไปไป
อยากเห็นแฮงอู้
นี่ก็ต้องไป
มองอีหยังเนี่ย
ตู้กดเงินตัว
คักแต่เนาะมีคู่หมองคู่แจเลยคักอันนี้ประเทศไทยวันนี้นี่เปิดตาคักแล้วเนาะ
ตอนนี้กำลังจะลงเมืองใต้ดินแล้ว
แม่นมีแต่ต่างชาติติเบิดไม่ยังไม่ยังเลย
โรงเรียนยังคือบ่ลงไปในเรียน
ตกใจแล้วก็อยากที่ว่าตัวโลกตัวนั้นบังคับใจเอาซื่อๆแล้วพ่อพี่น้องเพราะว่าโรงเรียนเคยมาประเทศไทยจะถึงแต่ไปกับคนรู้จักตอนเห็นงานเขาพาไปเที่ยวเนาะวันนี้ก็สิดึงแขนโรงเรียนลงไปเลยเกือบโต๊ะลงหันใจเดียวตอนนี้ยังบ่ทันเศร้าอยากจักเถื่อ
โรงเรียนตอนนี้เฮาลงมาชั้นใต้ดินเด้มีสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำคือเสียงโรงเรียนอย่าเสียงดังเด้อ
โดย
รักษามารยาทในชุมชนพร้อม
ไม่บอกจังดังได้ยินบ่
หายใจออกบ่น้อง
หายใจออกที่ว่าเย็น มันติดเอมันติดเอ
ใต้ดิน
เย็นบ่เย็นเย็นบ่
เย็นเนาะ
นี่แหละ
คือว่าเขาเจ้าติดเอ
แอร์
โอ้หลายน้องจันขึ้นว่าแต่
แค่ขอดูดิ
น้องจันคิดว่าความเย็นอยู่นี่คือว่าธรรมชาติมันจะพื้นดิน
น้องจัน
แอร์ไปทำเป็นต่อยิงกันกินครับถ่ายถ่าย
โดยโดยไปจะได้
โอ้ก็มีสัตว์ลงไปอีกว่ะสัตว์
ใต้ดิน อย่ามาไต่ดินเด้อมองกินกาแฟออกมาแสดงพ่อแม่พี่น้องเสียหลายจะบอก
เห็นแล้ว
เสียหลายจะบอกเพียงบ่ได้บอกเพียง
แบบว่ามันอยู่ใต้ดินเนาะมันคืออยู่ในหางสัตว์เทิง อ๋อ พัฒนาแฮง
คนเสียหลายแต่เดี๋ยวเราแห้งบ่ได้เราแห้งแบบโอ้ แม่เอ้ยดูมุดพื้นดินเด้อแม่เด้อเบิ่งคลิปลูกสาวคนนี้เด้อ มุดพื้นดินแล้ว
ดินแล้ว
แม่นแม่นมาซอยดูเด้อเปิดหาตอนนี้รู้สึกว่าโอ้แห้งเนาะ
มาอยู่ในดินวะ
บ่บ่รู้สึกเข้ามีเด้อ เย็น หอมแท้ประเทศไทยหอมแท้แบบนี้แหละตรงโรงเรียนจังกัน โอ้ของน้ำใต้ดินก็มี
โอ้งามแฮงยังตาการ์ตูน งามเนาะทุกคน ไอเดียเขาอยากคีบตุ๊กตา
ดินมีมีตู้
แต่ว่าเอาเหรียญใส่บ่
เบียร์ยังไง
ใต้ดินนี่เนี่ย
ใต้ดินยังมีของขีบตุ๊กตาแบบถ้าว่าอยู่บ้านเฮานี่มีแต่อยู่เซอยู่แปดสิบหมอเนาะ แปดสิบ
งามดีไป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 
เดี๋ยวของไปสู่ห้องน้ำกัน
แม่น
เขาไปสู่ห้องน้ำแล้วใช่จ้ะ น้ำได้ของไป
ที่สุดห้องน้ำก็บ่ทันอยากเชื่อปานใดว่ามีห้องน้ำ